ป้าแตน ป้าแตนกับลุงพลข้างหน้ากองเงานี่เด้อจ้า เดี๋ยวเบิ่งแต่ในทีวีมีบุญวาสนาจังได้มาพอกันเนาะนะคะ เอาเข้ามาบ้านกกอกมื้อนี้วันที่หนึ่งเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง <laughs> เขากับพ่อแม่กองเงา
คนเยอะมากครับวันนี้ คนเยอะมาก
ให้ให้ให้ลุงอยู่ข้างข้างกลางไหม
ตรงกลางข้างหลังไหม ผมว่าดีกว่านะ
ลุงมีลุงมีรางวัลให้กองยาวด้วย ป้าแตนกับลุงพล ขอบคุณสวยๆหน่อยลูก
ขอบคุณ
อ๋ออุทิศให้น้องชมพู่ ขอบคุณค่ะกับลูกขอให้น้อง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เออนั่นแหละป้าแตนครับ แตนตรงกลาง